ไอเราอายุเท่าไหร่วะเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดครับ
ฮะ
ยี่สิบเจ็ดครับ
อะไรนะ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่โอ้เจ็ดหน้าตามเด็กวะ อ่าแล้วงี้เรา เราทำไมถึงไปทำนั่นน่ะเรารับสารภาพไหม
รับครับ
เออแล้วทำไมเราไปก่อเหตุในโรงพยาบาลอย่างนั้นน่ะคนเขาเดือดร้อนน่ะ
เป็นอันนี้ครับทั้งเมาเหล้าครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
เมาเหล้าลงคึกคะนองครับ
เอาเราทำกี่ครั้ง เดี๋ยวไว้ก่อน
สองครั้งสามครั้งนี้นะครับ
เอา เอาเอามีครั้งไหนบ้างเรามีละเอียดไหม
ไม่มี
เอาเอาเราไปลักอะไรบ้างในโรงพยาบาล
ผมเอาแต่โทรศัพท์อย่างเดียวครับ
เงินได้เอาไหม
ไม่ครับ
สร้อยแก้วแหวนเงินทองเอาไหมเอาโทรศัพท์เอาไปทำอะไร
ไม่ครับ เอาไปเอาไปจำไปฝากเพื่อนไปนี่นะครับ
ฮะ
เอาไปจำครับ
เอาไปจำแล้วเอาเงินไปทำอะไร
ครับ ไม่ได้ทำอะไรครับ
ตรวจสารเสพติดอ่ะ ขึ้นไหม เอาแล้วเสพยาด้วย เอาเอาเงินนี่ไปซื้อยาด้วย
ครับ
เหรอซื้อที่ไหนอ่ะ ซื้อมา
แถวบ้านเขาเอามาขายให้ครับ
เม็ดเม็ดเท่าไหร่เม็ดจักบาท
สี่สิบบาทห้าสิบบาทนี่แหละครับ
สี่ สี่สิบบาท เสพมานานหรือยัง เสพมานานยัง
ครับ
กี่ปีแล้ว
เอาตั้งแต่เสพมาเลยครับ
อ่า
เพิ่งจะหัดเสพนี่นะครับ
เคยโดนจับติดคุกมาก่อนไหม
ไม่ครับ
ไม่เคย แล้วทำไมเราต้องมาทำในโรงพยาบาลอ่ะ เราไม่สงสารเขาเหรอคนป่วยญาติคนป่วยเขามาเฝ้าไข้ก็อะไรเงี้ย
ครับสงสารนะครับ
ฮะ แล้วมึงทำเราเราไปทำทำไม
คิดได้ก็ใส่ไปแล้วครับ
ฮะ
ตอนนั้นมันอารมณ์ชั่ววูบครับมันเมาเหล้าครับ
มากินเหล้าแล้วไปกินเหล้าแล้วก่อเหตุ
ครับ ครับ
อืม โทรศัพท์มีรุ่นไหนบ้างอ่ะที่เราดูอ่ะเป็นลักรุ่นไหนบ้าง
ที่ที่เอาไปนี่ว่าว่าจะจับตามหมายครับ
ไม่มีหมายจับอ่ะ
หมายว่าจะออกสี่โมงเช้าจะออก
ไม่หมายจับเราขอนแก่นนานยัง
งานแล้ว
ทำงานที่ไหน
อยู่ร้านซ่อมที่บ้านครับ
อ่า
ไปจำนำไว้ห้าร้อยบาท ตอนนี้กำลัง ว่าจะเอาเงินไปให้มันไปไถ่แต่มันบอกว่าติดต่อเพื่อน
โอ้ยมันถ้าราคาท้องตลาดมันกี่บาท
ก็ก็ได้ได้ได้เฉพาะ
ได้ต่ำต่ำก็น่าจะสองพันขึ้นแล้วนะ
สอง
เข้าไปเพื่อนไม่เห็นเขานอนหลับอยู่ครับ
อ๋อให้นอนหลับอยู่
เพื่อนไม่เห็นเขานอนเขาก็เลยเอาครับ
นอนนอนหลับอยู่แล้วก็เข้าไปเอา
ครับ
ไม่แล้วเขานอนหลับนี่เขาเขา
ไม่ครับเขาวางไว้ข้างนอกครับ
เอาวางไว้ข้างนอก เราเห็นเขา ใครนอนไม่ได้ดู มีทำมากี่เคสเอา
สามใช่ไหมเนาะ
ครับประมาณ
ที่จะมา เดี๋ยวผู้การก็ให้ลงไปดูด้วยตัวเองแล้วก็ การเข้ามาที่โรงพักเนี่ยให้พี่พี่ดูข้อกฎหมายถ้ามันมา